สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันศุกร์ที่สามเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเหมือนเดิมในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของการ ย้ายลิงนะครับซึ่งจะมีอยู่สองจุดด้วยกันคือที่ลพบุรีแล้วก็ที่ เพชรบุรีนะครับที่เขาวังเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการตั้งเป้าหมายว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับน่าจะ อพยพลิงลพบุรีได้อีกประมาณสามร้อยตัวด้วยกันจะมีกรรมวิธีอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องราวของพายุกับประเทศไทยจะได้เห็นสักกี่ลูกอะไรยังไงพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองตรวจ และเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งธนาคารด้วยการมอบโชคครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับกับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซึ่ง จะมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับโดยผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะ ออมสลากออมสินซึ่งจะมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้นะครับโดยต้องออมระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับโดยจะเปิดให้ออมหน่วยละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีการออกรางวัล มูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยในวันที่สิบหกเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับสลากออมสิน พิเศษหนึ่งปีนี้เมื่อครบกำหนดอายุสลากแล้วเนี่ยนะครับยังจะได้รับดอกเบี้ยคืนในอัตรา ศูนย์จุดสามห้า บาทหรือว่าสามสิบห้าสตางค์ต่อหน่วยนะครับโดยที่ดอกเบี้ยและเงินรางวัลนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็สามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขานะครับหรือว่าจะออมผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้ถ้าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้โดยตรงนะครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set Diary จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นโดยจะมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟัง สามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้หนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจ แล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมนะครับซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการ สินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมขึ้นมานะครับซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคำถามคือเรื่องการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้อง ดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากจังหวัดราชบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณกุสุมาจันงามนะครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของการย้ายลิงครับเรื่องลิงลิงพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับ ครับคุณหมอตอนนี้คืบหน้าไปยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้เหรอฮะ ถ้าในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์
ฮะ
นะครับ ก็เพิ่งมีการเคลื่อนย้ายลิงเขาวังอีกสองร้อยห้าตัว
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นรอบที่สองแล้วครับ นะครับ ส่วนในเรื่องของลพบุรีก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน การจัดทำเรื่องของสถานที่พักพิงนะฮะ เรื่องของระบบ
ครับ
security ระบบความปลอดภัย ให้ให้กระชับรอบคอบรัดกุมมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของแผนการดำเนินงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขั้นตอนอะไรต่างๆตอนนี้ก็มีการประชุมหารือกับทางคณะทำงานในจังหวัด อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แค่รอตรงขั้นตอนตรงนั้นเท่านั้นเองครับ
ครับ อืมคุณหมอถามเล่นๆแต่อาจจะเป็นเรื่องจริงนะฮะระหว่างย้ายคนกับย้ายลิงเนี่ยอันไหนยากกว่ากันคุณหมอ
เอ่อ ระหว่างย้ายคนกับย้ายลิงใช่ไหมฮะ
คนมันพูดรู้เรื่องนะ
คือ คือมัน มันเป็นที่ที่ไม่ควรจะมีลิงกับคนอยู่ด้วยกันนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องย้ายใคร
ควรจะแยกกันอืม ครับครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันเองลิงเองณเวลานี้ก็อยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะคือลิงอยู่ตามตึก
อืม
เชื่อไหมลิงบางตัวมันยังปีนต้นไม้ไม่เป็นเลยฮะยังไม่รู้จักต้นไม้เลยฮะ
เอ้า เสียธรรมชาติลิงสิครับหมด
ใช่ครับเพราะว่าเล็บเนี่ยถลอกหมดแล้วฮะแล้วก็ตามนิ้วมือก็เจอแต่เจอแต่สีปูนตามตึก
อ๋อ ครับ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 
นะครับเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นประเด็นว่าจะย้ายคนหรือลิงเนี่ยผมว่ามันมันมัน
มันเลยไปแล้วนะ
มัน มัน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 ไม่น่าจะใช่จุดนั้นก็คือตอนนี้ลิงอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม
ฮะ ไม่เหมาะสมอืม
แล้วสถานที่ที่ไม่เหมาะสมสำหรับตัวเขานั่นเองเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ด้วยกันกับลิงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
ครับ กับคุณหมอย้อนย้อนความนิดหนึ่งเพราะว่าเอ่อลพบุรีกับที่เขาวังเพชรบุรีเนี่ยมันจะสภาพแวดล้อมมันต่างกันอยู่แล้วลพบุรีเนี่ยเดิมทีสมัยก่อนที่ลิงยังมีปริมาณไม่มากเท่าไหร่อันนั้นยังอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
นะครับ คือ คือจำนวนปริมาณเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวชี้วัด
ครับครับ
ปัญหามากนัก นะฮะตัวชี้วัดปัญหาว่ามันรุนแรงหรือไม่รุนแรงเนี่ยคือพฤติกรรมนะฮะ
คืออะไรฮะ พฤติกรรมอืม
ใช่ฮะใช่ฮะพฤติกรรมการเรียนรู้จากกิจกรรมของมนุษย์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้ามีลิงอยู่ มีพฤติกรรมที่เกเรที่ก้าวร้าวที่ดื้อที่ซนเนี่ย
ครับ
ปัญหามันก็ยังเกิดอยู่ นะครับแต่เพียงแต่ว่าการควบคุมประชากรการจัดการโครงสร้างประชากรเนี่ยมันเป็นการจัดการปัญหาในระยะยาว
ฮะ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าประชากรมันไม่มากมันไม่เยอะเนี่ยโอกาสที่ลิงทุกตัวมันจะต้องแข่งขันกันเอง ในการดำรงชีวิตรอดในการหาอาหารในการไปแย่งอาหารคนหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
มันก็จะลดน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ปัญหาเนี่ยมันมันมันมาถึงเพดานสูงสุดของปัญหาแล้วก็คือเรื่องของพฤติกรรมส่วนในเรื่องของประชากรเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมาครับ
อืม อืมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการจัดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ยมันก็ต้องจัดการในเรื่องของ โครงสร้างประชากรควบคู่กับพฤติกรรมควบคู่กันไป
ต้องไปด้วยกันอืม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับเพราะฉะนั้นอย่างอย่างกรณีของลพบุรีเนี่ยเราทำยังไงฮะ
กรณีของลพบุรีก็เอาง่ายๆเลยฮะ การช่วยเหลือคนก็คือการช่วยเหลือลิง
อ่าอ่าครับ
การช่วยเหลือลิงก็คือการช่วยเหลือคน
ครับ
เพราะฉะนั้นณเวลานี้ในเมื่อพฤติกรรมกระทบกระทั่งระหว่างคนและลิงเนี่ย นะครับลิงเริ่มมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ย นะครับรวมถึงลิงก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมซึ่ง
อืม
ตัวที่บ่งบอกว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็คือเรื่องของสุขภาพ
อ๋อฮะ
นะฮะเราสุขภาพมันเป็นตัวชี้วัดเลยเพราะตอนนี้ลิงแต่ละตัวเนี่ย บางตัวก็ผอมบางตัวก็อ้วนมากบางตัวก็เป็นขี้เลื้อน
อืม
นะครับบางตัวไม่มีอาหารอาหารไม่เพียงพออยู่ในสภาพพื้นที่ ที่มันที่มันไม่ได้เป็นที่ที่เขาควรจะอยู่นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของความเครียด นะครับเป็นปัจจัยเหล่านี้เองเนี่ยมันทำให้ลิงเนี่ยเรียนรู้แล้วก็พฤติกรรมก็เปลี่ยนก็คือก็ไป หาอาหารไปแย่งของคน
อืม
นะครับแล้วก็มีพฤติกรรมที่ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นะครับในขณะเดียวกันคนเองที่อยู่ใกล้กับลิงเนี่ยตอนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของจะต้องถูกลิงรบกวนอะไรต่างๆแล้วนะตอนนี้อีกมุมมองหรืออีกมิติหนึ่งของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพคนก็อาจจะต้องมีการคัดกรองมีการตรวจว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเพราะเท่าที่คุยมา ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจเรื่องของสุขภาพบ้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การแยกคนแยกลิงออกจากกันเนี่ยถือว่าเป็นเป็นมาตรการที่สำคัญ นะครับมาตรการที่ชัดเจนนะครับโดยการเอาลิงเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม
ครับ
มีการปรับพฤติกรรมมีการปรับในเรื่องของอาหาร นะครับมีการฟื้นฟูสุขภาพตัวไหนไขมงไขมันน้ำตรงน้ำตาลไตรกลีเซอไรด์อะไรสูงเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับหมดเลย
ครับ
นะครับลิงก็ต้องมีการออกกำลังกายมีการฟิตเนสมีต้นไม้ให้ปีนมีห่วงยางให้กระโดดเล่นอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
ฮะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเลเวลหรือสเกลของการแก้ไขปัญหา วิธีการหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาลิงของเพชรบุรีกับลพบุรีเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับไม่มีอะไรแตกต่าง
อืมครับครับ
ก็คือการแยกคนแยกลิงออกจากกันให้ลิงไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมเพียงแต่ว่าในกรณีของลพบุรีเนี่ยมันมีบริบทที่สเกลใหญ่กว่านั้นแล้วก็ลึกกว่านั้น
ฮะ คืออะไรครับ
คือจากเพชรบุรีเนี่ยเรามีการจัดการเรื่องลิงอย่างเดียว
ครับ
แต่กรณีของลพบุรีเนี่ยมันมีในเรื่องของคน ลิงแล้วก็สิ่งแวดล้อม
อืม
เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีการดำเนินการใน part ของคนก็คือเมื่อมีการเคลื่อนย้ายลิงออกมาแล้วเนี่ยโดยกรมอุทยาน ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเข้าไปเคลื่อนย้ายลิงออกมาแล้วเนี่ยในส่วนของคนที่อยู่ตรงนั้นเองเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดก็อาจจะต้องมาดูเรื่องของ การคัดกรองสุขภาพการตรวจสุขภาพเพราะว่าลิงที่นั่นเนี่ยมันอึมันขับถ่ายมันซากที่ตายหรืออะไรหรือแม้กระทั่งเรื่องของขี้ลงขี้เลือดต่างๆนี่มันมีผลกระทบกับคนแถวนั้นด้วยหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
ก็ต้องมีการคัดกรองตรวจสุขภาพคนส่วนในเรื่องของลิงตรงนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวทางกรมอุทยานดำเนินการ
อืม ครับ
นะครับส่วนในเรื่องสิ่งแวดล้อมไอ้นี่ถือว่า อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ใครอาจจะมองไม่ถึง ก็คือเมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนย้ายลิงออกจากแต่ละโซนออกหมดแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการ big cleaning นะฮะ
อืม
big cleaning การลงน้ำยาฆ่าเชื้อก็จะต้องมีทางตำรวจทางทหารอาจจะต้องมีอาสาสมัครชาวบงชาวบ้านอะไรมาช่วยกัน
ครับ
big cleaning ทำความสะอาด แล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ลิงที่อยู่ตามตึกเนี่ยเขาอยู่ในตึกเนี่ยเขา กินเขาขับถ่ายเขานอนหรือตัวที่ตายหรือตัวที่ป่วยเขาอยู่กันยังไงเราก็อยากรู้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกระบวนการ Big Cleaning เนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราทำเสร็จเนี่ยโอกาสที่จะเป็นการ renovate มันก็จะกลับคืนมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของโรงแรมเจ้าของตึกเจ้าของที่อะไรต่างๆเมื่อไหร่ที่มีการ Big Cleaning เคลียร์ทุกอย่างแล้วโอกาสที่จะ renovate กลับคืนมาเป้าหมายในอนาคตความเป็นความเป็นวัฒนธรรมพื้นเพดั้งเดิมวิถีชีวิตของชาวลพบุรีที่เป็นเมืองเก่าเนี่ย
ครับ
มันก็จะฟื้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้นจะเห็นไหมครับว่าเรามองในระดับเลเวลที่ครอบคลุมกว่า นะฮะในกรอบแนวคิดของสุขภาพหนึ่งเดียวเอาง่ายๆสุขภาพคนสุขภาพลิงแล้วก็สุขภาพสิ่งแวดล้อมมันจะต้อง
อ่า
มันจะต้องมีการจัดการไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะฮะการการที่เราจะเอาลิงออกจากลพบุรีเนี่ยเอ่อเอาหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าคงต้องคงเหลือไว้เพราะมันเป็นมันเป็นตัวสัญลักษณ์ของลพบุรีเขาเหมือนกันเนี่ย
นะครับ มันคืออัตลักษณ์
นั่นสิฮะ
มันคืออัตลักษณ์เพราะฉะนั้นลิงจะต้องคงยังคงอยู่เพียงแต่ว่าลิงที่อยู่ตามโรงแรมตามโรงหนัง
อันนั้นไม่เอา
โรงหนังตามตึกไอ้นั่นเคลียร์ออกให้หมด
อืม อ๋อ
ส่วนบริเวณศาลพระกาฬพระปรางสามยอดจะต้องมีลิงเหลืออยู่ไว้
ศาลเจ้าอืม ต้องเป็นลิง
ซึ่งลิงเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องผ่านกระบวนการทำหมันคัดกรองโรคแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องมาคุยในระดับคณะกรรมการของจังหวัดกันเองนะครับว่า
อือฮึ ครับ
ถ้าตรงนี้เองควรจะมีลิงเหลืออยู่กี่ตัว
ฮะฮะ
นะครับพอมีลิงเหลืออยู่เท่านี้ให้เป็นอัตลักษณ์เป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยว
อ่าคือลิงลพบุรีอืม
นะครับแม่คงแม่ค้าก็ยังขายของขายขนมขายของกินอะไรอยู่อ่าทีนี้มาตรการต่อมาคือจะต้องมีการปรับมาตรการการท่องเที่ยวยังไงที่ไม่ที่ไม่เป็นการเอื้อให้ลิงเนี่ยมันกลับมามีนิสัยหรือพฤติกรรมที่เหมือนเดิมอีก ใช่ไหมครับเพราะว่าลิงมันเรียนรู้จากกิจกรรมของมนุษย์ตลอด
เรียนรู้ไวซะด้วยสิ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการให้อาหารลิงก็อาจจะต้องมีการปรับ ว่ามีการอาจจะมีซื้อเอาหงอาหารหรืออะไรมาให้ตรงกองอำนวยการแล้วกองอำนวยการก็มีการคัดเลือก
อ่าเขาจัดการให้ อืม
ใช่แล้วก็จัดเวลาให้แล้วก็คนก็ไม่ต้องไปใกล้
ฮะฮะฮะ
นะครับส่วนอาหารก็นอกจากผลไม้ที่ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเลยแล้วเรื่องของใบไม้พืชอาหารตามธรรมชาติที่ลิงเขากินเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นอาหารที่จะต้องเป็นอาหารหลักที่ลิงจะต้องได้กิน
ซึ่งบางทีเราไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรบ้างอืม
นะครับเพราะว่าเพื่อลด อะไรนะครับ
บางทีเราไม่รู้ไงฮะเพราะเราไม่ใช่เอ่อพวกแพทย์คนที่เชี่ยวชาญเรื่องลิงเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรบ้างอืม
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางกรมอุทยานจะบอกให้ครับว่าควรจะต้องมีพืชอาหารชนิดไหนบ้างเผื่อบางทีบ้านใครมีต้นหว้ามีกระถินก็ตัดกิ่งตัดอะไรก็มาให้อาหารลิงได้โดยที่
อ่าอ่า อ๋อ
ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรสูงมากนัก
รั้วบ้านมีอยู่แล้วนี่ฮะกฐินอืม
นะครับซึ่งตรง ใช่ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นการปรับเรื่องของ ปรับเรื่องของเอ่อสุขภาพ
ครับ
เรื่องของโภชนาการเพราะลิงบางตัวก็อ้วนมาก บางตัวก็ผอมบางตัวเป็นขี้เลื้อนเป็นไรเปียกไรแห้งเป็นอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องโรคอะไรต่างๆเราก็ต้องคัดกรอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดยังคงต้องมีอยู่
อืม
กิจกรรมวัฒนธรรมวิถีชีวิตก็จะต้องกลับคืนมา
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองครับ
แสดงว่าเขา เขาก็ยังข้ามไปมาระหว่างพระปรางกับทางเอ่ออะไรนะฮะศาลได้เนี่ยฮะ
คือตรงนี้เห็นเขาว่ามันมีมีเป็นคนละกลุ่มกัน
เอาคนละกลุ่มกันอีกแล้วฮะโอ้
ใช่เป็นคนละกลุ่มกันฮะเป็นคนละกลุ่มกัน
คนเอาทางรถไฟไปทางขวางเลยนะอ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางในการในการเลือกของชนิดจำจำนวนกี่ตัว
ครับครับ
จะต้องมีการปรับกิจกรรมยังไงบ้างเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยทางทางจังหวัด หลายๆหน่วยงานก็คงจะคงจะต้องมานั่งหาข้อสรุปกัน
ต้องคุยกันอืม
ใช่ครับเพราะว่าทางกรมอุทยานเองเนี่ยเราเพิ่มทางเลือก หรือเพิ่มทางออก ให้กับทางจังหวัดว่าโอเคถ้ามันมีปัญหาแบบนี้นะก็ต้องแยกคนแยกลิงก็ต้องมีการหาที่ให้อยู่โอเคสถานที่ตรงไหนโอเคทางเทศบาลมีการจัดตั้งศูนย์พักพิงไว้แล้ว
ครับ
ทางเราก็จะไปอพยพเคลื่อนย้ายลิงแล้วก็ไปไว้ที่นั่นโดยที่เราให้คำแนะนำเรื่องของระบบ security ระบบการจัดสวัสดิภาพเรื่องของอาหารการฟื้นฟูเรื่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในความร่วมมือเนี่ยมันมันเราเข้าใจตรงกัน
ฮะ
เราเห็นในแนวทางในในในแนวทางที่ดีไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเหลือแค่รอความพร้อมเท่านั้นเองครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งบังเอิญว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะตรงที่ว่าในระหว่างที่รอความพร้อมเนี่ยก่อนหน้านั้นเองเนี่ยสังคมจะตั้งคำถามจับลิงได้จริงหรือเปล่าจับแล้วจะไว้ที่ไหนจะจับยังไงมันก็เลยมีโมเดลของเพชรบุรีเนี่ยที่ทำคู่ขนานกันเนี่ย
อืม ฮะ
ทุกคนก็ได้เห็นว่าเนี่ยเพชรบุรีเราก็ทำแบบนี้ลิงสองสามร้อยตัวการจับมันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไร
ครับ
มีการดำเนินการมีขั้นตอนมีกระบวนการยังไงชาวลพบุรีก็จะได้เห็นเทียบเคียงกันอ๋อ ที่เพชรบุรีก็ทำแบบนี้เดี๋ยวจังหวัดบ้านเราลพบุรีก็จะทำแบบนี้แหละ
อืม
แต่อาจจะมีสเกลในเรื่องของ big big cleaning เรื่องของการ renovate เรื่องของความร่วมมือในภาพรวมที่มันใหญ่มากขึ้นก็จะเป็นอีกโมเดลหนึ่งซึ่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งดีมากๆ
ครับทีนี้ลิงลิงที่เราจับไปเนี่ยเนื่องจากว่าแต่ละตัวนิสัยมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถไปหลอมรวมมันได้ใช่ไหมฮะพฤติกรรมมัน
เอ่อมันจะมีการคัดแยกก่อน
คัดแยกก่อนอ่าครับ
มีมีมีการคัดแยกลิงตัวไหนที่เป็นจ่าฝูงหรือดุร้ายหรือก้าวร้าวชอบข่มเหงตัวอื่นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องแยกมาต่างหาก นะแยกมาต่างหากก็มีการปรับพฤติกรรมมีการฟื้นฟูเรื่องอาหารเรื่องอะไรเพราะฉะนั้น case by case ครับ
เคสไปเคสเลยอืม
นะฮะลิงแต่ละตัวก็จะมีการแยกต่างหากส่วนลิงที่อยู่เป็นฝูงที่มีความสมัครสมานสามัคคีเขาก็สามารถอยู่ในกรงที่เป็นโซนเดียวกันได้
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งในในโซนในโซนแต่ละจุดที่เราย้ายมาเนี่ยมันก็จะมีเรามันก็จะมีกรงขนาดใหญ่ ที่แบ่งไปเป็นโซนเลย
ครับ
โซนของโรงแรม แห่งหนึ่งอะไรพวกเนี้ย ลิงทั้งฝูงเข้าไปไว้ในกรง ในกรงจุดนี้หมายเลขสามเอ่อตรงลิงจากโซนนี้ก็ไว้หมายเลขสองจากโซนนี้ก็ไว้หมายเลขหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ
ฮะ ครับ ไม่ตีกัน
ก็ไม่ตีกันแล้วก็เราพยายามอย่าให้มันตีเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้ลิงตีกันเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกฮะหลักๆก็เป็นเรื่องของอาหาร
อืม ครับ
นะฮะถ้าอาหารเขาพร้อมเขากินอิ่มเนี่ย
เขาก็ไม่ยุ่งกัน
โอกาสที่ตีกันทะเลาะกันก็ไม่ค่อยมี
อืม ครับ
นะครับ
ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าลิงที่เราจะจับไปเนี่ยเขาจะต้องมีสุขภาพที่ดี ต่อไป
คือคือใช้คำว่าสวัสดิภาพเพราะฉะนั้น
สวัสดิภาพดีอ่า
ถ้ามันการดำเนินการเนี่ยเราเน้นเรื่องของทั้งสวัสดิภาพคนแล้วก็สวัสดิภาพลิงนะครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าเราดำเนินการเฉพาะกับลิงอย่างเดียว
ไม่ใช่เอาลิงไปทิ้งในป่านะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
และอย่างที่ผมเกริ่น ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่เลยฮะคือ
ทำไม่ได้เด็ดขาดอืม
คือคืออย่างนี้ฮะ ลิงเนี่ยเรามีการดำเนินการไปไว้ในสถานที่พักพิง
อ่าครับ
ซึ่ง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 เป็นอีก step หนึ่งส่วนอีก step ระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่อาจจะต้องหาสถานที่ที่เป็น พื้นที่ธรรมชาติ
ฮะ
ขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับลิงเหล่านี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีปลายทางของมันต่อ
ครับ
นะครับมันจะมีปลายทางต่อแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเรื่องของแนวทางวิธีการหลักการอะไรต่างทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าโอเคแล้วเราจะไปทางนี้ละ
อืม
นะครับเราจะไปทางนี้เรามีไทม์ไลน์มีไลน์ของมันแล้วเพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะไปให้มันสุดทาง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องของเรื่องของปัญหาอุปสรรคตอนนี้ผมมองว่าไม่มี
ครับ อืมทำไปเรื่อย
นะครับ
แล้วก็เรื่องการคุมกำเนิดลิงนี่ยังจำเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ยังจะเป็นอยู่ครับ
อืม
คือมันเป็นการจัดการโครงสร้างประชากร
ครับ
นะฮะให้ว่าให้มันไม่มีอัตราการเพิ่มเพราะอย่าลืมว่า ลิงหลายๆตัวตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ เลือดชิด
อ๋อเลือดชิดอ่า
ลิงบางตัวเนี่ยปากแหว่งเพดานโหว่บางตัว
พ่อแม่เดียวกันเงี้ยฮะ
ก็มีโรค ใช่ครับในกลุ่มเครือญาติกันเองลิงบางตัวก็มีปัญหาเรื่องของ
อ๋อก็เหมือนคน
ได้บางอย่างถ่ายทอดทางพันธุกรรมมะเร็งต่างพวกนี้
อ๋อครับครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าประชากรลิงมันจะเพิ่มขึ้นแต่คุณภาพของมันเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการทางด้านสวัสดิภาพทั้งคนทั้งลิงเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะฮะในในภารกิจ
อืม
นะครับ
ครับเอาเป็นว่าสวัสดิการสวัสดิภาพตรงนี้ต้องเอาไว้นะครับคนก็อยู่ได้ลิงก็อยู่ได้แล้วก็ลิงที่ลพบุรีก็ยังมีอยู่อย่างนี้อยู่เสมอต้นเสมอปลายกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือความเป็นเมืองลพบุรีจะกลับคืนมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อไหร่ที่มีการอพยพลิงเคลื่อนย้ายลิงออกไปแล้วเจ้าของโรงแรมเจ้าของตึกเจ้าของบ้านกลับมารีโนเวทกลับมาอยู่ เศรษฐกิจการค้าในส่วนลพบุรีในใจกลางเมือง ก็จะกลับคืนมาซึ่งผมว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากแล้วแล้วประชาชนแถวนั้นเขาก็เฝ้ารอกันอย่างมีความหวัง
อืม ใช่ ผมนั่งรถไฟไปสายเหนือผมยังแอบมองอยู่เลยยังมีลิงเหลืออยู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังมีคงไม่มีมั้งฮะไอ้แก๊งที่เอ่อขึ้นรถไฟไปตีกับลิงที่นครสวรรค์ปากน้ำโพอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ไปอยุธยาครับ
อ๋อไปอยุธยาเหรอฮะอ๋อยังมีอยู่ไหมฮะเดี๋ยวนี้
คือมันคือมันก็มีบ้างคือคือมันก็มีบางทีมาโผล่แถวรถไฟฟ้ามาโผล่ที่กรุงเทพก็ยังมีเลยฮะ
ฮะ
มีครับลูกน้องผมยังไปจับอยู่แต่หัวลำโพงเมื่อก่อนก็ยังมีอยู่ฮะ
มารถไฟเนี่ยแหละฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้ว
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องมันเป็นสถานการณ์เป็นเหตุการณ์ที่ลิงมันเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ลิงลิงมันก็เรียนรู้เราเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหามันก็ต้องมันก็ต้องแก้ไขปัญหาไปเรียนรู้ไป
อ๋อครับ
นะครับไม่ใช่ว่าจะต้อง ฟันธงว่าจะต้องแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าวันหนึ่งลิงมันเรียนรู้เราตลอดอาจจะต้องมีการ ดัดแปลง
อืม
ปรับพลิกกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับ
นะครับแต่ณเวลานี้เนี่ย สังคมเห็นแล้วว่าการหาที่ที่เหมาะสมให้กับลิงอยู่คนก็อยู่ในที่ของคนโดยที่ไม่มีลิงเข้ามารบกวน
ไม่เพิ่มจำนวนประชากรลิงอืม
นะครับโดยปัจจัยเรื่องของโรคติดต่อเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ตอนนี้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้วว่า หลักการมันควรเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ
ครับแล้วส่วนที่เพชรบุรีเนี่ยเอาไว้ที่ไหนฮะ
เพชรบุรีเนี่ย ด้วยความที่ว่า เพชรบุรีเนี่ยสถานที่พักพิงเนี่ยเราสร้างใหม่ แต่ที่ลพบุรีเนี่ยสถานที่พักพิงเนี่ยเป็นการซ่อมแซมปรับปรุง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นของเพชรบุรีเนี่ยพอการสร้างใหม่เนี่ยการออกแบบ การการก่อสร้างมันเลยไปในไปได้เร็วกว่าเพราะว่าเรามีบทเรียน จากการออกแบบกรงลิงที่มันที่มีมันที่มันเหมาะสมมีระบบความปลอดภัย
ครับ
ในขณะเดียวกันสถานที่ที่สร้างกรงลิงเนี่ย เป็นสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายเป็นหน่วยงานของกรมอุทยาน
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่า เราได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า
ครับ
ไปสร้างไปสร้างสถานที่พักพิงลิงให้เลย นะฮะใช้งบประมาณสองล้านเลยนะฮะ
อืม
นะครับในการก่อสร้างที่มันทำได้เลยไงฮะ
ฮะ
นะครับแต่แต่ในกรณีของที่ลพบุรีเนี่ยทางเทศบาล ก็ มีการจัดสรรงบประมาณมีการดำเนินการก่อสร้างมีอะไรต่างๆซึ่งซึ่งซึ่งมันก็มีระยะเวลาของมัน
ครับครับครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ทางเพชรบุรีเนี่ยดำเนินการได้ก่อน
เร็วกว่าอืมครับเอาละเข้าใจ
ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยทั้งเพชรบุรีและลพบุรีเนี่ยเป้าหมายมันก็จะเป็นเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
จะช้าหรือเร็วก็คือเป้าหมายเดียวกันนะครับ
ฮะได้ครับเอาละครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคืบหน้ายังไงมาคุยกันอีกสักรอบสองรอบนะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนนะครับหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับในช่วงเล่าข่าว ในช่วงหน้าครับกลับมาช่วงเล่าอนาคตนะครับเรื่องราวของพายุสำหรับประเทศไทยเราจะเจอสักกี่ลูกอะไรยังไงเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับในช่วงเล่าอนาคตส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับการขอสินเชื่อเนี่ยสามารถดำเนินการได้แล้วนะครับแล้วก็จะหมดเขตการขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้คำถามคือว่าการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ